โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เป็นคิวอีกหนึ่งผลงานนะครับ เอาใจสายสปอร์ตหน่อยวันนี้นะ สายสปอร์ตก็ ถ้าเป็นสกูตเตอร์สายสปอร์ตก็ต้องยกนิ้วให้เขาครับสำหรับเจ้า X-Max 300 ตัวนี้นั่นเองนะ วันนี้ X-Max 300 นะครับ กลับตัวกลับใจจะต้องใช้กล่องก็ต้องเป็นร่างเป็น Touring นั่นเองนะครับ และอุปกรณ์ที่ต้องใช้จริงๆ ก็จะขาดไม่ได้เลยก็คือตัว rack ครับ rack ท้ายวันนี้นะครับสำหรับลูกค้าสำหรับคันนี้นะครับ เลือกใช้ rack ท้ายทรงศูนย์ OEM ตัวนี้เลยนะครับ มันจะสวยงามแล้วก็แข็งแรงนี่ฮะ นะครับ เข้ากับตัวรถเลยนั่นเอง ตรงรุ่นไม่ต้องดัดแปลงติดตั้งง่ายนะครับสำหรับตัวนี้นะ เคยทำคลิปกันไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมแต่นี่เดี๋ยวย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาติดตั้งตัว rack ท้ายตัวนี้นะ ก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ยก U-box ตัวนี้ขึ้นนะครับ U-box X-Max 300 นี่ยกง่ายมาก ไขน็อต 4-5 ตัวยกขึ้นเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็วางตัว rack ตัวนี้แหละครับ ไปตรงตำแหน่งมือจับเดิมได้เลยนะโอเค ส่วนกล่องบนนะครับ วันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็น PANTHER MOTO 55 ลิตร ตัวนี้เป็นตัว R Series R Series กับ X Series ต่างกันตรง โลโก้ข้างหลังที่มันเป็นตัว X กับไม่ X นั่นเองนะครับผมแต่ว่าภายในจะใช้งานเหมือนกันนะครับ เป็น Quick Release เหมือนกันสไลด์ปลดล็อกปลดเร็วเหมือนกันนั่นเองนะครับ ปึ๊บกด ตัวนี้เป็นในส่วนของฝาครอบปึ๊บนี่ฮะ ภายในครับ ว่างแล้วก็มี inner มาให้ด้วยแบบนี้เลยนะครับเพื่อนครับ นะครับ ใส่หมวกกันน็อกได้1ใบสำหรับ เจ้า PANTHER MOTO 55 ลิตรใบนี้นะครับผม สวยงามลงตัวโฉบเฉี่ยวนะครับ เข้ากับรถเลยทีเดียวสำหรับPanther Moto นะครับ 55 ลิตร กับเจ้า X-Max 300 คันนี้ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ลูกค้านะครับ ขี่มาไกลเลยนะครับ มาอุดหนุนของเรานะครับ เป็นคนคุณแอนดี้แล้วก็คุณหมีนั่นเองนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆนะขับรถขับขี่ปลอดภัยเดินทางปลอดภัย ช่วงนี้โควิดก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วย ขอบคุณที่ติดตามชมครับ เดี๋ยวมีอะไรจะอัปเดตกันอีกทีหนึ่งขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ